ทางด้านของกกต.ครับเพิ่นก็มีรายงานนะครับเรื่องของการบ่รับสมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
ครับ
นะครับในเขตอีสานล่างนี่แหละนะครับมีนะครับจังหวัดใดแน่นะครับเฮามาเบิ่งกันครับเริ่มที่อุบลราชธานีครับจำนวน4คนนะครับก็มีเขต2เขต4นะครับ2คนนะครับเขต7นะครับทุกเขตนะครับก็คือทางด้านของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นมาตรา 42 วรรค 1นะครับมาตรา 42 นี่คือหยังผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ใดบ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็บ่ได้แจ้งเหตุที่บ่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือเพิ่นบ่ไปใช้สิทธิ์นั่นเอง
คืออยากจะเป็นการเลือกตั้งอบตอบจในช่วงที่ผ่านมานะครับก็บ่ได้ไปใช้สิทธิ์
ครับ บ่ไปใช้สิทธิ์
คือหลังจากที่มีการสมัครรับเลือกตั้งมีการตรวจสอบเอกสารข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ก็ประกาศรายชื่อจับหมายเลขกันไปก่อนแต่พอไปตรวจสอบเบื้องลึกไปอีกว่าเฮาไปเคยใช้สิทธิ์บ่
ครับ
เนี่ยก็มีผลพอไปตรวจสอบแล้วปุ๊บอ้าว
เจ้าบ่ไปใช้สิทธิ์
นี่คือเป็นอีกผลพ่วงหนึ่งคือ
ครับ
การถูกจำกัดสิทธิ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทางการเมืองเป็นเวลา2ปีด้วยกัน
แม่น
นี่ก็คือถูกจำกัดสิทธิ์กันไปนะครับอุบลราชธานี4คนครับ
ครับท่านของสุรินทร์
มาที่ ครับ
จักคน
สุรินทร์นี่2คนเช่นเดียวกันครับความหมายก็คือในส่วนของเขต2ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็คือว่าอายุของการเป็นสมาชิกพรรคนี่
ครับ
บ่ครบคือตามตัวพรบเองเนี่ยเพิ่นบอกว่า90มื้อแต่มีการประกาศตามพรกฤษฎีกาเกี่ยวกับการยุบสภาเนี่ย
ครับ ครับ
เจอเวลา30มื้อแต่การมาเป็นสมาชิกพรรคนี่บ่คร
ครับ
บ30มื้อก็คือถูกตัดสิทธิ์กันไปนะครับส่วนเรื่องของเขต8เช่นเดียวกันครับบ่ได้ไปใช้สิทธิ์
ครับ
เลือกตั้งท้องถิ่นนะครับรวมถึงเลือกตั้งทั่วไปเองเนี่ยก็คือถูกจำกัดสิทธิ์เช่นเดียวกันครับ
ครับบัดที่นี้ครับบุรีรัมย์ครับมีผู้เดียวครับเขต4มาตรา42วรรค12ครับก็คือตัวนี้ครับเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐหรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาก็คือมีความผิดในขณะที่รับตำแหน่งนะครับในส่วนของราชการนะครับไปเฮ็ดความผิดมาเสร็จแล้วพ่อเพิ่นไปตรวจสอบปุ๊บนี่อ้าวถือขาดโทษไว้ได้นี่
มีผลคำพิพากษาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ากระทำความผิดแบบนี้ก็ว่าสามารถที่จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งกันได้นะครับ
มีผลใช่ครับ ครับ
มาอีกหนึ่งจังหวัดที่มีการตัดสิทธิ์กันไปนะครับก็คือจังหวัดมุกดาหารจำนวน1คนนะครับอยู่ที่เขต2ในส่วนนี้คือมีการที่จะผิดในส่วนของพรบนะครับเรื่องของการบ่อยไปเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นเองนะครับก็ถือจำกัดสิทธิ์การลงรับสมัครนะครับสสกันไปนะครับส่วนศรีสะเกษยโสธรร้อยเอ็ดนครพนมอำนาจเจริญก็ยังบ่มีนะครับก็คือถือต้องบอกว่าคุณสมบัติถูกต้องทุกคนครับ
ครับ ครับ ครับผมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของการรับสมัครสสนะครับมันบ่เป็นเรื่องง่ายเด้บ่เป็นว่าไผสิไปสมัครก็ได้ถ้าเกิดว่านี่บ่ว่าสิเป็นสสนะเรื่องของเลือกตั้งทั่วไปคือกัน
ครับ ครับ
คุณต้องไปใส่สิทธิ์เพราะทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงในมือนะครับต้องไปใส่ต้องไปเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่
ครับ
นะครับ